สวัสดีครับ พี่น้องปองไปไอ้ไส้ยิ่งก้าวทักทายสบายดี พี่น้องไปทางฝั่งซ้าย พี่น้องทางโซนยุโรป โซนประเทศไทยบ้านเฮา ออสเตรเลียสหรัฐอเมริกา นิวซีแลนด์ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ หลายมองหลายแจหลายมองหลายบอนพี่น้องเอ้ยหลังจากเมื่อวานนี้ก็มิได้เอ็ดคลิปพอดีติดธุระ ก็เลยมิได้เอ็ดคลิปลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยมาเอ็ด เอ็ดคลิปเอ อันนั้น ส้มหมูเอ็ดส้มไว้กินด้วน สูตรตาดุย ว่าไงกะ เอามาปิ้งกินเลยส้มจ้อยๆพี่น้องเอ้ย นี่เด้พี่น้องนี่สุกแหละสูตรก็ดี เทคนิคของมันก็มีมีไปเลยคำเฮาเยอะมันส้มพะเนาะเฮาก็เอามะนาวเสื้อมันก็ส้มแล้ววะเนาะพี่น้อง <laughs> กินคือเก้าพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องกินข้าวเช้า มื้อนี้เอ็ดคลิปตอนเช้าได้มื้อนี้นะ ข้าวเฮากะหาละนึงมาฮ้อนๆหักนครพนมหัก เยอะหนาวพี่น้องลมแห้งเดี๋ยวนี้เบิ่งสังเกตข้างหลังกองไฟ กองไฟนี่เจ้ากองไฟไม่ได้หาลาน อ้อพอดีเอ็ดยูเอ็ดกินแน่ก็เลยอ้อเจ้ากองไฟมากินข้าวบันพี่น้องเบิ่งมาชวนพี่น้องกินข้าวมาพี่น้องมา กินข้าวน้ำตะดุย ส้มหมูเบิ่งมันละแซ่บบ่ส้มจ้อยๆเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อติ้นมันยังไงพี่น้อง เนื้อสันคอมันติ้นมัน บ่ส้มจ้อยๆเลยเป็นส้มท่านใจ ส้มไหวเลยนะ <laughs> แบบว่าเฮามีต้องทาหึงนะพี่น้องสองมื้อสามมื้อเฟื่อมันเลยส้มไปหรอเฮ้ เอาสุดเลย เฮ้ยแล้วปิ้งกินเลยแต่มีแนะนำเขากินดิบด้วยพี่น้อง โรคภัยมันหลายผมไหมปิ้ง แม่นอยู่ดอก ผู้กินได้กับนี่เป็นเพื่อนเนาะ ครับ ผู้ค้าแนะนำเขากินสุก เพราะมันยังชื่อรักอนามัยนะ <laughs> ที่จริงคือโยมัน <laughs> คันมันเนื้องูเนื้อควายมัน ก้อยไปแล้วเนาะพี่น้องแซ่บ อืมนี่ก็แซ่บพี่น้อง ส้มจ้อยๆอะ คักกัน สูตรแต่ด้วยเอ็ดเร็วกินเร็ว ปานประกันละมาเร็วเข้มเร็วคือเข้มเข้มเร็วคือว่าเนี่ยพี่น้อง แซ่บเลยส้มจ้อยๆพี่น้อง อ๋อ อืม กินง่ายๆ เป็นง่ายนะพี่น้อง แบบว่าเราไม่ต้องท้า แล้วก็เราไม่ต้องไป ซื้อส้มหมู เขาเอ็ดกินเองแต่เอ็ดแล้วเยอะมันส้มเร็วนะ อืม แต่ อื ส้มจอยๆ มีต้องล่อสามมื้อสี่มื้อว่าไง สูตรนี้สูตรตะดุย สูตรเพื่อกะเพื่อจะเอ็ดเอ็ดเลยเด้อ <laughs> ลมแห้งพี่น้องนครพนม ทั้งหนาวทั้งลม อืม อืมแซ่บครับ <coughs> โควิดก็ เยอะนักแล้วพี่น้องในรอบนี้ รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อพี่น้องเอ้ยไอ้ชายยิ่งเพื่อกันเดียว รักษาตัวเจ้าของเลยละ มีอ้อไปดินไปคุกกี้มองคนหลายๆ อืม ครับอืม กินข้าวก็ไม่ได้ นับได้บางสิบเก้าคำ <laughs> จะดูจะดูเน้นกินข้าว <laughs> เน้นกินข้าวแซ่บเลยแต่ดูพี่น้องเอ้ย อ่ะ ยังเธอจำไปได้เออโย คำเขาสมตูมนี่ <laughs> แซ่บ ต้มจ้อยๆกัน มาตรฐานนี่ เขาเอ็ดเองเด้อ เขาก็มีทาสองมือสามมือ เอ็ดละปิงเลย กินเลยส้ม แซ่บ อืม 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 แซ่บ จะดูเน้นกินข้าวสิ <laughs> อืม กับข้าวคำใหญ่ๆ หาเข้าไปพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ นี่พี่น้องเบิ้ง <laughs> คำสมตุ่ม <laughs> ครับ ได้บรรยากาศ ลมหนาวๆข้างกองไฟ นั่งฟิงไฟนั่งไปนั่งมาขึ้นไปขึ้นมาเอสเพื่อกินนอ อันน่าพี่น้อง เอาสู้จะด้วยเพชรลองเบิ่ง หนังเธอเขาไม่ได้หนังเข้มเขามีไปเลยเขาเอสนะนะ คันธรรมดามันก็หนังเข้มเนาะ ดังไฟ ทุบเท้า ผิงไฟทุบ ดึงเข้าหอนมาโจกกินอันนี้เฮาผัดไม่ได้หนังเข้ม เฮาผัดมีหมูเฮาเอสในนี้กินนะนะพี่น้องเอาละพี่น้องไอ้คลิปนี้กับ พอสมมาพาควร แกเวลาก็มกขอบเจอก็มกขอบเจอ <laughs> เบาก็ยึดยำลีนเจ้าของ ก็มกขอบเจอไอ้ไส้ยิง ที่เฮามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ปักโปรทิเกอร์เป็นกำลังใจเฮอตาดุยคนเท่าๆได้คลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเอ้ย ในเลิกกันเนี่ยป้าเนี่ยทิมก็ได้สู้ไปน้ำกันพี่น้องเอ้ยโควิดกับเรื่องของโควิดดอกเฮากับเอ็ดของเฮาไปเลย <laughs> เอาพี่น้องแล้วอยู่ดีมีแห้งเออเดี๋ยวเดี๋ยว ปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็เฮ้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาจับเจอเออเออให้ไส้เออเออไอ้ไส้ยิงเด้อพี่น้องเด้อ พวกเฮามาเบิ่งตาดุยมากดไลค์กดแชร์มาเลยเอออยู่ดีมีแห้ง เฮ้อพรปีใหม่เด้อเฮ้อไอ้ไส้ยิงทุกคนค้าขายร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีให้เจ็บมีให้ไข้ หาเงินได้หมันหมานเนาะพี่น้องเนาะอ้าวขอบคุณครับตามนี้แหละครับผม